Srp Channel อะไรวะ
ตายตายเพื่อนยิงตายแล้ว
เออ
ขวาขวาขวาบนเขาบนเขา
เห็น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  หัวแดงหัวแดง หัวแดงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเออล่วง เอาออกนอกแบบไปเหี้ย
เอ้า
เด้อ
มันรวดได้ไงเฟิร์ส นี่รถตัวนี้
ไม่หารถอีกแล้ว โอ้ มันยิงอะไร ตายไหม
ไปไปไป
มัน
เดี๋ยวซี
แตก
อะไรอ่ะยิงใครอ่ะ
มันอยู่หลังเขาอ่ะ
จริงดิ
ใช่ใช่ใช่ตรงที่เพื่อนมันยิงกันอยู่
เจอแล้วเจอแล้ว ตรงที่เดิมเลยเนี่ยตรงหลุดแมปที่เดิมเลย
ใช่ใช่มันมันวิ่งมาทางเดิม
มันเรียกเราไปหาเหรอน่ะ สามคนเอง มาแล้วน่ะ
มันเดินลงเขาแล้วมันเดินลงเขาไปแล้ว
เดินไปได้ไงวะทำไม นี่หน้าฐานมันเปล่าใช่ไหม
น่าจะใช่ แบบไม่เลยคุยนี่
หัวแตกไอ้เหี้ย
สวย
ไม่ต้องไปไหนแล้วไอ้เหี้ยมึงยึดตรงนี้ได้กูก็แชมป์เลย
เฮ้ย นายก็จะรังแกคนน้อยโพดจะดี
เฮ้ยเมื่อกี้เขายังรังแกเราเลย
<laughs>
Easy ไปยึดจุด C คนหนึ่งดิ C กับ A
ซีซีไปทางไหนวะอ๋อ เดี๋ยวเราเป็น
กูอยากขี่เครื่องบินว่ะ เครื่องบินไปเอาตรงไหนวะ
นี่รังแกรังแกคนน้อยเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่รังแกแล้วเพื่อนมันมาแล้วมันยิงกูแล้ว
เฮ้ ยสามคนเอง
ตาย
เย็บซีได้แล้ว กำลังไปเอ โอ้ใครยิงเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวพบอยู่ในศิลปภพ
ฮาเมน นายจะไปไหนฮาเมน
ข้างหน้านี่นะเฟิร์ส
อามี
ฮาเมน
ฮาเมฮาเม
เหมือนชอบ
กำลังยึดเอ
มันยิงมาจากไหนวะ มึงไม่คมไงมึงไม่คมไงถอยไป เจอกูคมๆแบบหัวนัดเดียวไอ้เหี้ย
เยสแม่นเกินพี่
ช็อตนี้ลง TikTok เลยเพื่อนช็อตนี้ลง
ยึดเอเสร็จแล้ว
TikTok
ตัดตัดแต่ช็อตที่ยิงโดนลงใช่ไหม
ช็อตนี้ลง TikTok
ใส่เฟิร์ส
เฮ้ย เจ็ดยิงเหรอพื้นสั่นเลย ยังไงเจ็ดหัวมัน โอ้กูได้หัวอีกแล้วเพื่อน
แหมขิงขิงแล้วด้วย
เบิร์ดเบิร์ดยิงก็ออกเมื่อกี้
ใช่เจ็ดเจ็ดยิงมันหลบมาโดนหัวเราโดนเราโดนหัวมันพอดี แม่งข้ามไปหาไม่ได้
เล่นเล่นเล่นอะไรกันสนุกก็
มึงก็จะมาแต่ทางนี้เพราะว่ามึงก็จะไม่อ้อมเข้าทางอื่นบ้างที
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขี่แล้ววะ
มันขี่เครื่องบินมาแล้วเว้ย
จุดบั้งไฟ ไหนว่าคุณบินมัน
กูได้ยินเสียงเครื่องบินแล้วแบบนี้ หรือกูหูฝาด
headshot เหมือนกันเหรอวะ
เฮ้ย
มันก็สิมาแต่ทางเดียวใช่ไหม เออโอ้กูโดนหัวกูโดนหัวเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มี มี มีสามคนเองเพื่อน เออมันยิงอะไรวะน่ะ
เฮ้ยใครยิงอะไรมาวะ
ไม่เข็ดกูไม่เข็ด กูโดนหัวอีกแล้วเพื่อน
เอ้า
ใครยิงเพื่อนกู
ลุก
เฮ้ย
หัวแตกบ้าง
แม่งเห็นกูได้ไงวะ
เออเอ้าตาของผมล้มแล้วครับ
เห็นกูได้ไงวะ
เดี๋ยวเพื่อน
ช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วช่วยแล้วใจเย็นๆเออเออ
ตอนนี้ครับ
ไม่น่าช่วยมันเลย
ลุกขึ้นมา
แล้วก็จะตายอีกคนหนึ่ง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจิมมี่ช่วยหน่อย
ก็นี่ไง
แล้วจะเล่น
ยิงอะไรเยอะแยะมากมาย
ลุกลุก
เฮ้ย
ลุกจนได้ achievement อ่ะ
โอ้ยกูโดนข้าง
โอ้
กูโดนข้างมันมันรอบข้างรอบข้าง
ข้างบ้านข้างบ้านตัวหนึ่งข้างบ้านตัวหนึ่ง
ซอยกูเน่เพื่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออแล้วแล้ว
กำลังไป
เอื้อสวย
ตายแล้ว
สวยจิมมี่สวย
มันน่าหงายเลยเพื่อน
เปิดลุกเปิดลุก
มาแล้วเพื่อนลุกแล้วลุกแล้ว เฮ้ยมันสวนว่ะ มันในบ้านแล้ววะ สวนเรื่องไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วไอ้ตัววิ่งมาตายแล้ว
มันยึดดีเหรอวะแสดงว่ามันเข้ามาทางดีอะนี่
อ้อ headshot ไอ้เหี้ยเอ้ย มันอยู่
นี่กูไปแล้วเพื่อนรอแป๊บ
อยู่ไหนไหน
Breathe easy, I'll fix you.
เดี๋ยวนะ
ลุกขึ้นเพื่อนลุกขึ้น ยิงมัน
มันอยู่หินตรงนี้เฟิร์สมันอยู่หินตรงนี้ ซ้ายมือ
หินข้างในได้ปะ เออโอ้โหเอ้ย
ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ เอาเพื่อน
มันมันเจอมุมเอาเราได้แล้วว่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ซ้ายมือ
แล้ว แล้วแล้วเราข้ามไปไม่ได้
เอ๊ะ แม่งก็ยิงกูอีกละ
เอาเฟิร์ส
ปืนกูไม่สู้มันเพื่อนปืนกูไม่สู้มัน มันอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
มีกี่ตัว
อ้าล่วงด้วย
เจ็ด ความหวังหมู่บ้าน เอือ
โอ้เชี่ยแม่มันเอาปืนมันเอามีดแทงกู มันปืน แทงไส้กูแตกไอ้เหี้ย
โอ้
เอ้ไอ้นั่นนะดาบปลายปืนนะ
เออ
เฮ้ยมันยึดซีกับดีเราแล้ว
เฮ้ยมันสามคนเองนะเว้ย
easy
เฮ้ยสามคนมันเก่งกันนะวะ
มันก็แพ้เราอยู่ดีนะเพื่อน
เราก็สามคน
มันอยู่ไหนวะเมื่อกี้
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ยิงด่ากู ยิงด่ากู
ยิงตูดกู กำลังยึดซีคืน
กำลังไปดี
แม่ดูอยู่ลูกแม่ดูอยู่ อุ้ยสัตว์เอ้ย กูเกิดใหม่ยิงกูตายไอ้เหี้ย ฮัมเมนโดนว่ะฮัมเมนโดน
โอ้ไม่นะฮาเมน
เฮ้ยมึงถือ อาร์ พี จี ไปยิงใครวะเนี่ย
อยู่จุดอีมันกำลังยึดอีคืน
เดี๋ยวเรายึดซีอยู่ ซีได้ละ
อุ้ยตัวปืนพก หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ได้ยังไงเพื่อนได้ยังไง
ตายที่ไม่ตาย
โอ้ย
อยู่ไหนอีก
แอบอยู่หลังก้อนหิน
อุ้ยโดนสไนด์ อยู่บนใต้ เกมนี้โหดจัด
ไม่ยิงกู ไม่ยิงกู
มันมันได้ มันได้มุมมองคืนแล้วมันได้มุมมองคืนแล้ว
มันมันมาดีมาดีแล้ว เดี๋ยวกูกลับไปเล่นสไนเหมือนเดิมไอ้สัตว์ เจอกู
มันกำลังไปดีดิเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันได้มุมอร่อยนะ
กูอยู่ดีไม่เห็นใครเลย
ไม่อร่อยเท่ากูหรอก
เฮ้ย สไนด์ยิงกูอยู่ไหนเฟิร์สยิงเหรอ
แมนแมนแมนนึกว่า หัวแม่งเลย มันอยู่มุมข้างหน้าเย็ด บนซ้าย
โอ้ยตรง E สองตัว
เคจิมมี่โดน ลุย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 
E สองตัว E สองตัว
เฮ้ย สัตว์
เจอแล้ว ยิงกูแล้วหนีเฟิร์สช่วยหน่อย
เออมันยิงแล้วหนีอ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครตามกูมาเลยเหรอ ว่ามีเพื่อนตามมาเอ้ย สวยเฟิร์ส
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างหน้าเลยเฟิร์ส เป็นยิงเลย อุ้ยหลังเข้า
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคา มันหมอบอยู่บนหลังคาตรงซีตัวหนึ่ง
ตรงตรงตรงอีเฟิร์สตรงอี
แตก
สวยเพื่อน เจียวบุผมพอ เราจะชนะแล้ว
ขยันยื้อซะเลยพวกนี้ มันเหลือสองคนแล้วเนี่ย
หมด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 มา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 
ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ไม่หมายถึงฝั่งมันเหลือแค่สองคนมันออกไปแล้วคนหนึ่ง มันอยู่ตรงซีตรงหนึ่งอะบนหลังคา
กูตุกอะไรวะ
หอบมันหอบอยู่หลังคา
จี ที เอ กูจะโหลดเสร็จแล้วเหรออ๋อกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งกระตุก
เออ
เจ็ดกูกระตุกเจ็ด
เจ็บมากเจ็บมาก
ติดกูกระตุก
เออ
ควาย
มันเจ็บมากมันเจ็บมากยิงมันไปยิงไปก่อนเพื่อน
มันนอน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 
ไอ้กูแม่งยิงกู
เรียบร้อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโดนเข้าหัว
อ่า
มันอยู่ซีใช่ไหม
มันมันไปอีแล้วมั้งเนี่ย มันจะไปยิงเราอยู่อี
มาซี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 
ซีซี นำไปเลยคุณศิลภพ
มาเบิดตามมา เรามีแค่สไนกระบอกเดียวกับปืนพกเก็บเสียง เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ระวังระวังบนหลังคา
เฮ้ยมันยิงอะไรมาวะ เฮ้ยมันยิงกูละ
อุ้ยเวงเนี่ย
เอา
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เข้าก็ตกใจนะเพื่อน
คามีตกใจว่ะ
คนละย้อนเลยวะ
มันยึดอีมัน มันย้อนไปยึดอีแล้ว
อ้าว แม่งสงสัยมันได้ชอบอี
อีมันหน้าบ้านมัน
จุดจุดเกิดอี โอ้โห เข้าหัวกูเลย
เนี่ย
โอ๊ย
ข้างบ้านป้อม ขวามือ
นี่ไงเห็นละสัตว์ ยิงใครโอ้ยเหี้ยยิงกู
อีกตัวเฟิร์ส
เห็นตัวเดียว ขวามือ
กูตายกูตายเสร็จแล้วพวก
เอือ
อ้าวชนะแล้ว
เรียบร้อย
อ่า
เป็นแกคนน้อย
easy
นี่ กูพิมพ์บ้างละไอ้สัส
รอเวลานี้มานานแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe กันล่ะท่านผู้เจริญ